สาม พฤติกรรมสร้างหนี้บัตรเครดิตค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับสินเชื่อ ประกันภัย และบัตรเครดิตต่างๆ ที่ทาง SILKSPAN จะมาเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายกับบุ๋มบิ๋มค่ะ ทางเราจะช่วยให้คำแนะนำเคล็ดไม่ลับทางการเงิน ที่จะทำให้คุณเลือกได้อย่างชาญฉลาด และเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่ง แน่นอนว่าบัตรเครดิตนะคะ ถือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก หรือเป็นตัวช่วยในการจ่ายที่จะทำให้คุณได้รูดซื้อสินค้าได้อย่างง่ายดาย รวมทั้งยังมีทั้งส่วนลดสุดพิเศษ มีทั้งการผ่อนจ่าย รวมถึงแต้มสะสม และแคชแบ็กหรือเครดิตเงินคืนที่คุณจะได้รับ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณสร้างหนี้ได้อย่างไม่รู้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทาง SILKSPAN เลยคัด สาม พฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้คุณสร้างหนี้บัตรเครดิตแบบไม่รู้ตัวมาบอกต่อกันค่ะ พฤติกรรมแรกกับการจ่ายแค่ขั้นต่ำไปเรื่อยๆ การชำระหนี้บัตรเครดิตแค่ขั้นต่ำอาจทำให้คุณเป็นหนี้ก้อนโตในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ เพราะทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อรวมกันแล้วอาจเป็นเงินมหาศาลที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว สมมุตินะคะว่าวันนี้คุณมีหนี้ หนึ่งแสน บาทที่ต้องชำระ แต่คุณชำระแค่ขั้นต่ำ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามหลักกฎหมายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการชำระหนี้ยาวนานถึง หก ปี รวมทั้งมีดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเพิ่ม สูงถึงเกือบ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ พฤติกรรมที่สอง กดเงินสดด้วยบัตรเครดิตค่ะ ถึงแม้ว่าทางผู้ให้บริการนะคะ จะบอกว่าบัตรเครดิตของคุณใบนี้สามารถใช้กดเงินสดได้ อยากบอกเลยค่ะว่าเราไม่แนะนำถ้าคุณไม่จำเป็นจริงๆ เพราะหากคุณใช้บัตรเครดิตของคุณกดเงินสดออกมาแล้ว นอกจากจะเสียค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องเสียแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากค่าธรรมเนียม รวมถึงดอกเบี้ยที่สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะว่ารวมๆกันแล้วก้อนนี้อาจเป็นเงินมหาศาลในอนาคตก็ได้ค่ะ สมมุตินะคะว่าหากคุณนำบัตรเครดิตของคุณไปกดเงินสดออกมาจำนวน สามหมื่น บาท คุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ รวมถึงแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดอกเบี้ยรวมๆกันแล้วเนี่ยคุณต้องจ่ายเพิ่มเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ และพฤติกรรมสุดท้ายกับพฤติกรรมที่สาม ใช้จ่ายเกินความจำเป็นค่ะ การใช้บัตรเครดิตถือเป็นการนำเงินในอนาคตมาใช้ เพื่อรูดใช้จ่ายซื้อสินค้าที่คุณอยากได้ และแน่นอนว่าหากไม่มีการวางแผนการใช้จ่ายที่ดี คุณอาจสร้างหนี้ในอนาคตได้แบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ บุ๋มบิ๋มอยากแนะนำแบบนี้นะคะว่า หากคุณมีเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท บุ๋มบิ๋มขอแนะนำให้เก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อเดือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเดินทางต่างๆนั่นเอง และ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการรูดซื้อของใช้จ่ายที่คุณต้องการได้เลย แต่อย่าเกินจากนี้นะคะ และสุดท้ายส่วนที่เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้เก็บออมไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ เพียงเท่านี้หากคุณมีการวางแผนที่ดี คุณก็จะไม่สร้างหนี้ในอนาคตแล้วค่ะ และทั้งหมดนี้คือ สาม พฤติกรรมเสี่ยงที่ไม่ควรทำ เพราะจะทำให้คุณสร้างหนี้ก้อนโตในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้จ่ายบัตรเครดิตอย่างมีสติระมัดระวัง และมีการวางแผนที่ดี จะทำให้คุณไม่สร้างหนี้ไม่สร้างปัญหาในอนาคตค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อติดตามสาระน่ารู้ เคล็ดไม่ลับทางการเงิน ที่เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับคุณก่อนใคร ไปกับ SILKSPAN สวัสดีค่ะ